สวัสดีครับ กรุณาเอาโฆษณาออกจากโรงภาพยนตร์ ด้วยความปรารถนาดีจาก ผู้เสียตังค์มาชมภาพยนตร์ เราไม่ได้มาดูฟรีทีวีนะจ๊ะ ผม เล่นดนตรีไม่เป็นเหมือนลิน ผม ไม่มีรถเหมือนเอ้ ผมเล่นบาสไม่เป็นเหมือนอู ผมไม่สกปรกเหมือนก้อ
แต่นั่นลิงยาว
ไหนอ่ะรู้เรื่องยาว
ก็ว่านั่นไงที่เราเขมือบเข้าไปอ่ะ
โอ้ยจะอ้วก
ผมขาไม่สั้นเหมือนเปิ้ล
อีกอีกรอบนึงมาอยู่ฝั่งตรงกล้องนะเอาขออีกที
ผมไอเดียไม่บรรเจิดเหมือนบอล
เหี้ยเหี้ย
มามึงมามึงมา
เออเขากี่อัน
ดูดูเนี่ยเอวอยู่นี่เอวอยู่ไหน
แต่ผม
ยิก